ถ้าอยากได้ skin สวยๆ ตัวละครเก่งๆ แต่ไม่อยากเติมแพงแล้วก็ต้องนี่เลย ร้าน PowerPay เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก สามารถโทรสอบถามหรือทักทางเพจ Facebook ไปได้เลยนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้อยู่เกม Artery Gear Fusion นะครับ ในคลิปวันนี้ครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับกิจกรรมของน้อง Lewisia นะครับ ก็ชื่อว่ากิจกรรม Lost Day Break นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับว่ากิจกรรมนี้เราควรจะฟาร์มด่านไหน แล้วก็บอสเนี่ยเราควรจะใช้ทีมอะไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะพูดถึงกาชาของน้อง Lewisia นิดนึงนะว่าควรจะเปิดหรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นไปที่ตัวกิจกรรมของน้อง Lewisia ก่อนนะครับ Lost Day Break นะครับ ก็จะมีด่านนะครับให้ลงนะ หลักๆแล้วเนี่ยด่านสุดท้ายเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ด่านนะครับ เป็น EX1 EX2 EX3 นะครับ ก็กิจกรรมนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ลุยด่านไปครับ เก็บขนนกอันนี้นะ แล้วก็เอาไปแลกนะครับ แลกของนะในร้านนะ ก็ทีมนะครับที่ใช้ในการฟาร์มนะครับ ใครที่มีมิววูดนะ ตัวเดียวครับสามารถแบกคนอื่นลุยได้หมดเลยนะครับ ก็มิววูดที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นเซตที่เรียกว่าทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ ก็คือเซตราชินีนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีวูดเนี่ยใช้น้อง04ได้นะครับ ก็สามารถแบกได้เช่นกันนะ ในกิจกรรมนี้เนี่ยใครที่ลุยกิจกรรมไลซ่ามาแล้ว แล้วก็อัพตัวละครเป็น 6 ดาวหลาย ๆ ตัวแล้วเนี่ย ผมแนะนำให้เล่น EX3 ไปเลยนะครับ เพราะด่านนี้จะได้ขนนก 40 นะ เพื่อที่ว่าเราจะได้รีบแลกของตรงนี้ให้ครบ ๆ ไปเลยนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ไปทำของกันต่อนะ กิจกรรมนี้ของที่ผมแนะนำให้แลกครับ 2 แถวบนเนี่ยแลกให้ครบเลยนะ ส่วนแถวล่างนะครับ ก็แนะนำให้แลกตัวอันนี้นะ ใบที่อัพอาวุธนะครับ 2 อัน ส่วนตัวอัลฟอร์นะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆ ใครที่อัปเกรดตัวละคร 6 ดาวกันครบแล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยจะจำเป็นที่ต้องแลกมากนักนะ แล้วก็ส่วนใบอัพไอตัว research ตรงเนี้ยนะครับมันสามารถฟาร์มได้ทุกวันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ส่วนใครที่แบบว่ายังปั้นตัวละครได้ไม่ครบนะครับ ก็ต้องอาจจะต้องเล่นเรื่อยๆนะ แล้วก็แลกของพวกนี้อยู่นะครับ ส่วนตัวละครตัวนี้นะน้องดักดีฟครับก็ไม่ได้เก่งอะไร เก็บไว้เป็นคอลเลคชันละกันนะ ก็จะได้ skin น้องเข้ามาด้วยนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็นิดนึงตัว Recast ตรงนี้เนี่ยเป็นระบบใหม่นะครับ เดี๋ยวผมพูดอีกทีหนึ่งท้ายคลิปแล้วกันเนาะ เป็นระบบใหม่ในการอัปเกรดออฟลองของเรานะครับ ทีนี้กิจกรรมนี้ครับยังไม่หมดแค่ด่านธรรมดาตรงนี้นะ มันยังมี ตัวด่านที่ต้องสู้กับบอสนะครับ อยู่ตรง challenge ตรงนี้นะครับ ด่านบอสเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 ด่านด้วยกันนะครับ ก็ลงครั้งเดียวจบนะครับศัตรูเนี่ยเป็น สีแดงนะครับ ไม่ยากครับไม่ยากนะครับ มีร่างเดียวนะครับ ชื่อว่า The Knight นะ ทีมที่ผ่านเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้ทีมเซนทอร์ด่านที่ 9 นะครับ หรือใครที่แบบว่าใช้ตัวฟรี ทั้งหมดในการผ่านผมใช้ทีมนี้นะครับผมใช้ทีมนี้เลยนะครับ กิงก่าเป็นตัว damage หลัก โกย่ากับชิฮายะเนี่ยเป็นตัว damage รองแล้วก็ทำเกราะแตกครับ น้องมอริสเอาไว้ heal นะครับ แล้วก็ใช้ ตัว แมนเดตเนี่ยใช้เป็นตัว support อันนี้นะครับ ใช้เป็นโล่นะครับผม นี่ก็ไม่ยากเลย เดี๋ยวผมลงคลิปแยกแล้วกันนะครับ ในการผ่านบอสตัวนี้ ก็ผมจะใช้ทีมนี้นะครับ ส่วนใครมีไลล่าก็ง่ายมากๆนะครับ เปลี่ยนกิงกาเป็นไลล่าก็จบเลย นะครับ easy มากๆครับบอสนะ อันนี้ก็เป็น โดยรวมนะครับของกิจกรรมนี้ละนะ ก็ประมาณนี้เลย นะครับ แล้วก็มันจะมีตัว เขาเรียกว่า achievement ให้ทำนิดนึงนะ ก็ลงเรื่อยๆก็ครบนะครับ ไม่มีอะไร เนี่ยลง 50 ครั้ง 60 ครั้งก็จบแล้วนะครับ แลกของมานะครับ โอเค ถัดมาครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ ตัวอัปเกรดออฟลองอันใหม่นะ เดิมมันจะมีแค่ Fuse กับ Cast ใช่ไหมอันนี้จะมีอันใหม่ครับ เป็นชื่อว่า Recast นะ Recast ก็จะใช้ของอันใหม่ครับไอตัว เนี่ย Recast Clockwork ครับ แล้วก็ไอตัวสีแดงนะ Recast คืออะไรครับ เป็นการอัปเกรดออฟลองนะ แต่จะเป็นการอัปเกรดแบบสุ่มนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะมีเปอร์เซ็นต์อยู่นะ จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ลดลงกับเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะสุ่ม นะครับ เราอัพทีนึงเนี่ย มันจะสุ่มว่า เราจะได้ ดีขึ้นหรือว่าแย่ลง นะครับ อันนี้เราก็สามารถกดที่จะสุ่มได้เลยนะครับ เป็นการอัปเกรดอย่างเดียวนะ ไม่ได้แบบรีออฟลองอะไรใดๆนะครับ อัปเกรดให้มันดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนะครับ เราสามารถสุ่มทีละ 3 อันก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะใช้ของเพิ่มขึ้นตามลำดับ นะ อันนี้จะมีโหมดช่วยเหลือเรานิดนึงก็คือ ถ้าเกิดตรงนี้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไปถึง 100% แล้วเนี่ย นะครับ ครั้งต่อไปครับเราสามารถเลือกชิ้นไหนก็ได้ ออฟไหนก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถอัปเกรดแล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้เลย นะ มันจะไม่มีตัวเปอร์เซ็นต์ที่จะลดลงแล้วนะครับ ถ้าเกิดครบ100นะ อันนี้ก็เป็นโหมดใหม่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ โอเค ถัดมาครับ เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะฮะ คือกาชานะครับ Lewisia นะครับ Lewisia เนี่ยเพื่อนๆถามมามากครับว่าจะเปิดดีหรือไม่นะครับ ก็ในความเห็นของผมนะครับ น้อง Lewisia เนี่ย เป็นตัวละครสาย heal นะครับ สีแดงที่ดีนะ แต่ว่า ตัวสีแดงเนี่ย heal ได้เนี่ยเรามีมอริสแล้วนะครับ นะก็ใครที่เล่น PVE เป็นหลักเนี่ยแล้วตั๋วน้อยๆเนี่ยแนะนำว่าข้ามไปเลยนะครับส่วนใครที่เล่น PVP เนี่ย น้องสุดยอดมากนะครับเพราะว่าน้องมี skill ที่3นะสามารถชุบชีวิตได้นะครับ เพื่อนที่เราตายเนี่ยชุบชีวิตได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้ในขณะที่ไม่มีใครตายเนี่ย จะได้อมตะ1 turn เลยแล้วก็ล้าง debuff ทั้งหมด นะครับอันนี้ดีมากเลยนะ ก็เผื่อว่า PVP เราแบบว่าโดนศัตรูตีก่อนอย่างเงี้ยเราสามารถ ให้น้อง Lewisia ครับชุบชีวิตได้ชุบมาแล้วเลือดเต็มเลยนะครับโคตรดีเลยหรือว่าถ้าเราได้ turn ก่อนแล้ว Lewisia เปิดก่อนเนี่ยเราก็สามารถทำอมตะให้เพื่อนเราได้นะครับก็เน้นอมตะให้ตัว damage นั่นแหละนะครับจะได้ไม่ตาย นะครับอันนี้ก็เลย PVP เนี่ยได้โดดเด่นมากๆนะครับ ใน Japan เซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยยังใช้งานน้อง Lewisia ได้ อยู่ณตอนนี้เลยนะครับก็ใช้ได้ยาวๆแหละว่างั้น นะครับอันนี้ก็ลองดูนะการันตีอยู่ที่200 โลนะครับระวังด้วยนะเพราะว่าหลังจากตู้น้อง Lewisia เนี่ยจะมีน้องเจสซี่ครับที่เป็น meta ใน PVP อีกตัวหนึ่ง นะครับ นะ โอเคครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับของอีเวนต์ของน้อง Lewisia ครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็รีบๆลุยให้จบแล้วกันเนาะจะได้ไปฟาร์มอุปกรณ์อะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นอีเวนต์เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวอีเวนต์หน้าจะเป็นอีเวนต์ของน้องเจสซี่ นะโอเคครับงั้นคลิปวันนี้นะครับฝากเพื่อนๆช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะและพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย